สวัสดีค่ะ วันนี้ kunya channel ก็จะมาทำเมนู สเต็กหมูนะคะ สเต็กหมูพริกไทยดำค่ะ ตอนนี้ kunya channel ก็ทำหมู ให้เป็นแผ่นก่อนนะคะ แล้วนำไป ใช้ช้อนส้อมนะคะ ทิ่มให้เป็นรูนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำหมักซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูก็จะมีความนิ่มแล้วก็ซับเครื่องปรุงได้ได้ดีนะคะ ตอนนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ เอาช้อนส้อมนะคะ ทิ่มลงไปในเนื้อหมูหรือเราอาจจะใช้ ค้อนทุบนะคะ เอาค้อนทุบเอาก็ได้นะคะ ให้เนื้อหมูมันนิ่มนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะนำไปย่าง นะคะ เราก็จะต้องหมักหมูซะก่อน ส่วนประกอบวันนี้ก็จะมี นมข้นจืดนะคะ นมข้นจืดเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นมข้นจืด แล้วก็มีน้ำมันพืชนะคะ มีน้ำมันพืช ขาดไปได้เลยก็พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือ แล้วก็มี สับปะรดนะคะ เป็นส่วนผสมในการหมักวันนี้ค่ะ เราจะใส่มันผัดนอนหลับตา จากนั้นเราก็จะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะหมักเอาไว้ก่อนแล้วก็ไปไปทำน้ำซอส น้ำซอสเกวี่นะคะ ตอนนี้ก็คลุกเคล้าให้ ให้หมู กับเครื่องปรุงได้เข้ากัน นะคะ จริงๆแล้วควรจะใช้เนื้อสันคอหมูนะคะ มันถึงจะ มีความนิ่มกว่าวันนี้พอดีว่าวัตถุดิบของ kunya channel ที่ทำไม่ไม่ไม่ใช่ส่วนของสันคอหมูนะคะ แต่ถ้าจะให้อร่อยนะคะ ก็ใส่ ใช้สันคอหมูนะคะ ในการที่จะมาทำสเต็ก หมูพริกไทยดำ หลังจากที่เราหมักหมูนะคะ เอาไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการวอร์ม วอร์ม เตาก่อนนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ปานกลางจนไปถึงอ่อน ก็จะประมาณ ตอนนี้ตั้งแปดร้อยนะคะ เราต้องวอร์มหม้อซะก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำ หมู ไปย่างนะคะ อันนี้เราก็หมักจนได้ที่แล้วนะคะ เราพร้อมที่จะทำการย่างหมูนะคะ สเต็ก หมูพริกไทยดำนะคะ kunya channel ก็จะมีวิธีการทำที่ที่ไม่ยุ่งยากนะคะ ในน้ำหมักก็ก็ นำเรียนไปแล้วนะคะ ส่วนประกอบหลักก็คือมี สับปะรด พริกไทยดำแล้วก็เกลือ เมื่อเราวอร์มเสร็จแล้วเราก็จะนำ หมูลง ย่างเลยนะคะ ถ้าจะให้อร่อยนะคะ ตาม <laughs> ต้องใช้หมู สันคอหมูนะคะ ทำมาแล้วอร่อยค่ะ มันคือหมูมันจะ มันจะนุ่มแล้วก็มีความอร่อย <laughs> แต่วันนี้kunya channel มีวัตถุดิบ เป็นเนื้อหมูที่ไม่ใช่สันนะคะ ก็เลยต้อง ทำตามวัตถุดิบที่เรามีนะคะ ก็เสียดายค่ะ เอาลงไป ย่างด้วยกันเลย เพื่อที่จะ ให้เนื้อหมู หมูจะ ไม่เหนียวคือหมูจะ มีความที่ เราทำให้เนื้อหมูอ่อนนุ่ม ก็คือตัวสับปะรดนะคะเราใช้วัตถุดิบ ธรรมชาตินะคะ ซึ่งหาได้ง่ายๆนะคะแล้วก็มา แต่ก่อนเขาจะใช้เบกกิ้งโซดานะคะในการที่จะหมักให้ให้หมูมีความนิ่ม วันนี้เราใช้สับปะรดค่ะ จากนั้นเราก็จะ ปิดฝานะคะ ปิดฝาไว้ก่อน หลังจากที่เราย่างไปได้สักพักนะคะเราก็จะมาทำการ กลับด้านนะคะ ตอนนี้เราลดไฟมาเหลือสามร้อยนะคะ จาก ก่อนหน้านี้เราใช้ไฟ แปดร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ลดไฟให้ไฟอ่อนนะคะ เราก็จะ ปิดฝาไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้อีกด้านก็ กำลังสุก หลังจากที่เรากลับด้านแล้วนะคะเราก็จะมาดู อันนี้หลังจากที่กลับด้านแล้วนะคะ ก็ได้ที่พอดีเลยค่ะ <laughs> หน้าตา เราปิดไฟก่อนนะคะ เราก็จะได้ ชิ้นหมูที่สุกแล้วนะคะ นี่คือชิ้นหมูที่เราย่างนะคะเราจะทำเป็นหมูสเต็กพริกไทยดำค่ะ อันนี้ได้ที่พอดีนะคะ น้ำที่เราย่างนะคะเราก็จะมาทำน้ำซอสต่อเลยนะคะโดยเรา เอาน้ำน้ำสต๊อกเทลงก่อนนะคะ เราจะไม่ล้างกระทะนะคะ แล้วก็จะตามด้วย ซอสซอสญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะใส่ลงไป น้ำตาลทราย เดี๋ยวจะหวานไปแล้วก็น้ำมะเขือเทศ นะคะ น้ำมะเขือเทศนี่ kunya channel ทำเองนะคะของปีที่แล้ว พอดีปลูกมะเขือเทศมะเขือเทศเยอะ ใครผ่านมาเข้ามาส่งของเขามาเห็นก็เก็บฝาก นะคะแล้วก็ให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะไม่ได้ปลูกขาย จากนั้นเราก็จะตามด้วย น้ำเกวี่ ก็เป็นส่วนผสมสำคัญนะคะที่จะทำน้ำซอส เราต้องใช้น้ำเกวี่ เราก็จะเกลี่ยๆให้น้ำ ได้ผสมกันนะคะ พอให้น้ำ เข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะ ใส่ ใส่แป้งเราเราเราไม่ใส่แป้งสาลีวันนี้เราใส่แป้งข้าวโพด เราใส่แป้งข้าวโพดเพื่อจะให้มีความข้น พอแป้งข้าวโพดสุกก็เป็นอันใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง รอให้ แป้งสุกดีก่อนนะคะ ลดไฟลง โอเคค่ะรสชาติพอดีเป้งเลย <laughs> อร่อยค่ะ